สวีดัสสวัสดีพี่น้องฮอดแล้วสำนักงานเพชรลำเพลิน พู้นน่ะ มาแล้วมาก่อนหมู่ก่อนพวก สวัสดีครับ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 มื้อนี้มารับบทพระเอกครับผม เพราะว่าได้ยินว่า เอ่อ
ให้เป็นพ่อพญาตัวหนูพาพันภาษาได้นี่
โอ๊ย
เออ
พลิกบทบาทบ่
พาพันภาษาได้
เออ ตายเบิด
บัตรพลังรักโลโก้นี่เซอร์ไพรส์เลยนะ
เออเซอร์ไพรส์เลยเพราะว่าบทบทนี้แบบ น่าน่ากลัวมาก
เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ใครเล่นเฉลย
มาฮอดแล้วพี่น้องเฉลยแล้วอ่าว่าสิเก็บไว้เป็นความลับกันเด้อเงิดหลาย
จำ
ผู้ใดกัดเรื่องหยัง โหยองกันแล้วพี่น้องทางพี่แม่นหยังล่ะบาดนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หวัดดีครับ
ค่ะได้หลายสวน
อิหยังนี่
อ่าลูกชิ้น
เป็นพ่อค้าตินี่
ครับยังซ้ำนี่ละ
โอ้ยสั่ง
เพิ่นเหมาไป
บ่ท่านหมอยังซุ่มนี่บ่ท่านหมอ
ต่อโซกัน
โอ้ยเดี๋ยวก็เบิดนี่บ่แป๊บเดียวแป๊บเดียวอีก
แมนแมน
เอาขายหนังขายซ้ำนี่
จักหน่อย
ฮะเอามันหลายอยู่แตะกี้
เขาขายเบิร์ดแล้วเขาขายได้
บ่
โอติโอ้ย
เงินแปดร้อยแล้ว
ปา
บ่ท่านจะพอแปด
ขายปลาหมึก
เอาแม่นหยังคือมานอนกินนั่งกินคักแท้อยู่นี่
พอดีละอันนี้เบิร์กับขายปลาหมึกซอยก่อน
ฮะไลฟ์สดติ
ไล่โซเดี๋ยวคนเห็นภาพแท้โลด
คือ คือ
ในขีมันตัดออกได้ไล่โซมันตัดบ่ได้ดอกนี่
ถ้าแท้ก็ปกติอยู่แล้วบ่ได้มีอิหยัง
สวัสดีพี่น้องแปดร้อยห้าสิบท่านค่ะ
เท่าใดเกาะ
เขามาฉันกับพ่อแต่ตีกันละสูพี่มองว่า
เอาน้ำจิ้มคือไข่อันนั้นจ้ะ
ป๊าดนอนกินนั่งกินคักเนาะไก่ย่างเจ้าก็เลย
เอาแป้งมันมาใส่ให้เลยเป็นแนวแบบเป็นตาแซ่บแต่มันเหนียวโพดใส่ผิด
ผู้ใดก่อเฮ็ด
โทษเลยครับเฮ็ดเองไปเบิ่ง YouTube บ่เช้านี่
ไหนเฮ็ดน้ำจิ้มเองสูตรสูตรหยัง
สูตรอัน
สูตรอัน ทำอันนี้กิน
หมาบอกหมาบอก ไปข้างทางขี่รถไปซื้อลูกชิ้นหมามันเห่า
โอ้กินทันที
กินทันทีตายทันใด
แม่นนี่ดอกเบิ่งกินสมให้น้ำจิ้มยังเป็นตาสม
บ่เกี่ยว
ตัวน้ำหยัง
กินตอนนี้
หนีเด้อหนีเด้ออย่าบอกสิเด้อบ่ซื้อกันหนีเด้อ
พี่น้อง เตรียมความพร้อมแล้ว สถานการณ์บ้านเมือง สถานที่ <laughs> พี่สีแหบทำไมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
กำลังม่วนคน
<laughs> เงือดไหลายนี่พี่น้องป๊าดแดดร้อนแรงครับผมพู้นน่ะ
เขาจะศิลปินเขาจะให้ไปบายน้ำมันแพงในมือนี่
<laughs> บ่ แดดร้อนมากเลย
เราจะทดสอบปอด โดยการ
ผู้ใดป อ๋อ
ออกกำลังกายทานน้ำ
เออๆๆจะได้ใจยาวยาวยามร้องเพลงบ่
แมนเวลาล่องเวลาล่ำมันยังสิมีพลัง
ยามรำ อืม
power มันจะต้องออกมา
ตาย ตาย
ครูปั๊บเพิ่นจะ
ห้องโอกๆแล้วบุญทักบุญพี่ดอกเอ้ยคุณสร้างอะไก่ย่างจะได้รับบทเป็นขุนช้างนะครับ
โมเมน
คุณตา คุณจะแตก
เรื่องนี้นะมันมียักษ์นำ
โอ้มียักษ์พร้อม
เพราะว่าเราแต่งขึ้น
แต่งเองมียักษ์ด้วย
เอา ออกฉากยากอีกแล้วบ่
ใช่ เพราะ
ใช่
การไปกัน
ว่าเราต้องแต่งเรื่องไม่เหมือนใคร
เรื่องไหนกับโบวินยักษ์
ออกออกฉากยากไปการนี้นะอันไปการอันพระเอกนั่นบ่
เออพระเอกต่อโชคครับพระเอกต่อโชค
ต่อโชคก็จะให้เปลี่ยนบทบาท
เออ
หนูหน้ามันกวาดออกอีกนี่มันออกอะไรนี่
จากเป็นพระพญาได้เป็นหยังมานี่
เฮ้ยบนเนี้ยดิ
เออ อาจจะเป็นพระเอกหน่อย
โอ้ย
มาแล้ว
โอ้ยมาแล้วมา
เลยนะ
คุณแผนมาแล้ว
แล้ว
และเป็นคุณแผนแสนสถาน
เออ
มั่วอมอานแต่ข้าทา
แพ้ยังมาเข่าเถอะ
สิบ้ามา สิบ้า
อะ
คุณ
โอ้ยจะว่าเถาใส่ดอกหนูนะ
เอา
ไม่ใช่ ฉันไม่ได้พูดว่าเธอแก่ ฉันยังไม่ได้พูดเลย
เอา ไม่ได้พูดประมาณ
เอามานี้มาคุยกับแม่เพราะว่า
เออ
แม่ไม่คุยกัน
เป็นพ่อพญามาหลายเรื่องแล้วก็อยากแบบ
เออมาขอร้องจาก
อยากฉีกบท
เอ้า
อยากฉีกบทเป็น
บ้าง
เธอไม่เธอไม่ได้ยินเหรอเมื่อกี้แม่ว่าจะพลิกบทบาทเธอ
พระเอก เออ
พี่เป็นอย่างเอาเชียร์ว่าแม่ เรื่องเนี้ยลุ้นอยากเป็นขุนช้างนะ
เจ้านี่ใส่ก่อนมั้ง
อยากแต่งตลก อยากลองดูว่า
เอานี่ใส่ก่อนบ่
เอ๊ะคุณแบบว่าอยากหลุดหลุดไปเลย
แต่ว่าบทออกไปแล้วเนี่ย
เที่ยวนามากก็เพราะได้เกิดซ้ำคุณ
แล้วซิตี้ตัวนี้พื้นมาเลย
โอเค
คุณยังเกาะคุณสั่งเวอร์สันตัวโจ
แต่ว่าบทออกไปแล้วได้เป็นพ่อพญา
เอาเชียร์บอหนูนะขอยไปเบิ้งหอดบิ๊กหัวล้านแต่ในอันในในรัศดาเนี่ย
เบิ่งมาอย่าง
เอาฮะเธอขอยได้เป็นขุนสร้าง
เข้าใจเจ้าพลิกบทบาท
บ่แม่คุณสร้างต้องอ้วนก็นี่
ไม่อยาก บอขุนสร้างแบบว่า พอดีอ้วอ้ว
โอ้
มันอ้วนอ้วอ้ว
คุณสร้างต้องรุ่นซ้ำสูสีไก่
นี่บอก
หรือว่าเราจะเอาอย่างนี้
ย่างพี่สีแหบเออ
คอยนี่ละคอยนี่ละ
เฮ็ดหลาย
ยัง พี่บทบาทไปอยากดูนะบอก
นั่นนี่ไงคุณฉากเบิดนี่
อย่าว่าเสียคอยเป็นแม่สีป่าจันเด้อ
นี่ก็ขึ้นฉาก
ไม่ซีประจันเจ้า
เต้
จานว่าแทงว่าบจบแล้วหมด
เออ
นี่กับพี่บทบาท
เสียงไง
เป็นพอพญาพันภาษา
อุ้ยพอพายาอย่างมาเครื่องทอน
ติดติด
เอาเขา
พอพญามาเพิง
ติดติด
เขาใส่ส่วนสูง
เดียว
โอ้ แต่ส่วนสูงก็แล้วกันซ้ำ
ตัดอีกนี่เพิ่ม
บอพอพญาพวกนี้เขาจะใส่ส่วนสูง
พอพญาหมิงแล้วสิเป็นหยังกันไปแย่งเรา
พอพยักกับพระเอกพวกนี้ใส่ส่วนสูงเบิด
แผนนั่นน่ะ
พญาหมิงน่ะ
เออ
เออคุณแฉแผนหยัง
พอคุณแผนว่าต้องออก
เกิดแต่ความมัน
คุณแผนว่าต้องออกสีเทาๆเลย
ศาลหลักเมืองกาฬสินธุ์พุทธน
เบิกเอาเด้อเจ้า
หาเด้อ
ผู้ใดก็ว่า
บอกว่าโทรหาฉันเด้อเหงาไร
เอ้
เออ
คอยสั่งบักลำไยแล้วสิได้กินมาบุ
ฉันไม่ได้สั่งเลย
เอ้
เอามาให้แล้ว
บอกกับแย่หอดกันสักพักจะมีนั่นก็ออเดอร์ไปบอกยังไง
เดี๋ยว บาลำไยบ้านแกบ่
บักลำไยกระดูก
โอ
มีแต่ใน้
เกินหลายของพระเอกมิงอะนะ
บอก ความหมายฉันไม่ได้สั่งเด้
เออ
โทรมาบอกว่าเอาลำไยไว้ให้เธอนะร้อยหนึ่งผู้ใดสั่งวะคิด
บ่เอากันแล้วแต่เอาไว้แล้ว
หนูสั่งเหรอหนูก็เลยถาม
บ่เอา
ไม่ ก็เอาไปให้ร้อยหนึ่งไง เตรียมเงินไว้จ่ายด้วย
โอ้
มันเป็นการขาย
หมักมือโชกหมักมือโชก
นี่คือเทคนิคการขายเหรอ
มัน มันเออมันเป็นมันเป็นการปิดการขายที่ดี
คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับบ่มีสาระอีหยัง
อืม
โอ๊ย
น้องนีน่ามาแล้ว
ค่อยอันขอกุญ
ป๊าด
เจียเนี่ย ไปเอาปลาหมึกมาขาย
พู้นน่ะ เปิ่นเวินเปิ่นเวิน
อุ้ย
คือบ่ไปโรงเรียนนี่น่ะ
นี่นะ
หน้าสด
ฮะ นีน่าทำไมไม่ไปโรงเรียนวันเนี้ย
หน้าสดสวยอยู่แล้ว
เลิศ
แง่นี่
ลูกแม่อีหลีอันนี้อยุ่ใส่
ตายเบิด เนี่ย
กุญแจรถ
บ่ได้ล็อกอยู่ในรถ นีน่าทำไมไม่ไปโรงเรียน
เอาปิดเทอมปิดเทอมไง
อ้าวเหรอ
อ๋อเขาปิด
นี่นี่นี่ทับ
ใช่
เทอมแล้ว
ไว้
นึกว่าเรียนพิเศษ
ถ้าเปลี่ยนนี้มันจะอยู่ไหมอ่ะ
ไม่ไม่เรียนนะ เราไม่เรียนพิเศษ
ก็ไหนก็ติดอันทั้งไตอันหย่อนหย่อนหย่อนไว้ก็ได้
จริงๆขอยกติเลี่ยนเดี๋ยวขอยอยู่ป .6
เราต้องติดสองรอบเลยเหรอทำไมเราไม่ลอง
โอ้ ย
หมายถึงสมอง
ตั้งนี่แหละ
เนาะ
ติดที่ละ
ว่าไหม
อะไรลูก
เออกระทามันทับได้อยุ่นมา
เราไม่ต้องเปลืองไง
พอดีเออ
เราก็ติดอันนี้เลยแล้วไม่ต้องติดอันนี้ จะได้ติดอันเดียว
ถ้างั้นถ้านั้นก็ติดอันเดียวลงแล้วตัวนี้ปิดไว้ ได้ไหมลองดูสิ
ได้เลย
พี่น้อง
ปิดข้างล่าง
แดดร้อนคัก
ติดปิดข้างล่างสิผืนมันอยู่บ่ผืน
ไม่ต้อง
แม่แม่ว่าถ้าอยู่ตรงนี้มันจะได้ไหมลูกถ้าติดตรงนี้ใส่ตรงนี้ได้
เอามันก็จะต้องติดสองรอบ
หมายถึงว่าติดตรงนี้ให้มันติดตรงนี้ก่อน
หรือว่าไม่ต้องติด
จริงก็ไม่ไม่ต้องติด
เออแล้วก็ไม่ต้องติดตรงนี้
อ๋อ ถ้าติดเนี่ยก็อยู่ ถ้าไม่ต้องติดแล้วก็
ถ้าเอาเอาเอาไปอีกมันอยู่บ่
มาแล้วพู้นน่ะ
แม่กินปลาหมึกไหม
หาบหยังมาขายอีกน้อ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วอีก
ไม่ธรรมดาล่ะ
โอ้ปลาหมึกอันแห้งมาลูก
ถ้าปลาอีฮือน่ะแม่ชอบนะตัว
ใช่แม่พรชอบมาก
ปลาหมึก ปลาหมึกขึ้นราน่ะ
ไอ้ใครข้างหน่อยรีวิวตัวละ
บ่คือเพิ่นเนาะเพิ่นบ่ขายกันจักเทียเพิ่นก็เว้าให้หมู่เนาะ
เออ ไก่ย่าง ปลาหมึกต่อโชคแหม
ก็โชคลูกอมเพิ่นน่ะกินจุดเขียวแม่งเนี่ย
เห็นบ่น่ะ
ดีเด้อดีเด้อมามั่งด้านไฟเด้อ
เออ
กันหน่อยโพด
คือปลาขี้โกะนี่ได้แกงเห็ดใส่กันพร้อมเลย เพราะว่าเห็ด คือ <laughs> เห็ดขึ้นปลาขี้โกะ งึดหลาย ติดอิหยังเกาะเดี๋ยวนี้
ซ้อมมัน
ชาเขียว
มันสิอยู่อยู่บ่
มาอยู่กับปีไปก่อน
บ่อยู่ก็ให้เพราะติดไว้มัน
เอาลองเบิ่ง
เพราะว่ามัน
เอาพี่น้องฝากกดไลก์กด แชร์